เรื่องยุ่งๆที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิรูปการเมือง การดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ การแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจ โควิดไม่เกี่ยวทั้งนั้นล่ะครับ เป็นกรณีโคถึกไล่ขวิดโคนมโดยเฉพาะ โคถึกก็หมายถึงกลุ่มคนที่คั่วตำแหน่งรัฐมนตรีอยากมีเก้าอี้กับเขาบ้าง ส่วนโคนมก็คือทีมเศรษฐกิจ4กุมารที่เขาเอามาใช้งานรีดนมจนหมดแล้ว หรือต้องการเปลี่ยนรสชาตินมเขาก็เททิ้ง ที่จริงเหตุการณ์จะไม่เดินมาถึงตรงนี้ ถ้าคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์และพวกตัดสินใจลาออกทันทีที่ผู้มีบารมีตัวจริงในพรรคส่งเสียงกระซิบ แต่เมื่อปักหลักสู้มีการก่อวอร์ดรวมพลสสตบเท้าแสดงพลัง ก็เลยมีคำสั่งให้กรรมการบริหารพรรคลาออกตบหน้ากันกลางสายตาประชาชน ศึกนี้ถ้าเป็นมวยชกกันไม่ได้ครับ น้ำหนักห่างไกลกันหลายสิบปอนด์ทางฝ่ายคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงอยากฟังเสียงสสจะรอฟังให้ช้ำเพิ่มทำไมครับก็มันชัดอยู่แล้วว่าฝ่ายที่เททิ้งเขากุมสภาพเบ็ดเสร็จกรรมการบริหารที่พร้อมยื่นใบลาออกมีมากกว่า 18 คน แต่ที่โชว์มาแค่ 18 ก็เพื่อให้เกินครึ่งตามข้อบังคับพรรคเท่านั้น ชื่อ 2-3 คนที่ไม่ปรากฏในใบลาออกล้วนแล้วแต่เป็นตัวเป้าที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ถ้าผมเป็น4กุมารวันนี้คิดอย่างเดียวคือต้อง4คูณ100ครับวิ่งผลัดออกจากพรรคโดยทันทีรอนานจะช้ำหนักยึกยักจะเละกว่านี้แต่สำหรับประชาชนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยแม้แต่น้อยนะครับเขาจะพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงกันอย่างไรไม่ได้เกิดจากพื้นฐานผลประโยชน์ของประชาชนเป็นโจทย์ทางการเมืองเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีของหลายคนเท่านั้นฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนกรรมการบริหารก็อยากเข้ามาเป็นรัฐมนตรีบ้างฝ่ายที่นั่งเป็นกรรมการบริหารที่ไม่ยอมลาออกเพราะกลัวจะกระทบกับตำแหน่งรัฐมนตรี4กุมารมีเก้าอี้นั่งในครม.ก็เพราะทำหน้าที่กรรมการบริหารพรรคถ้าหลุดจากกรรมการบริหารก็จะเป็นอันตรายต่อเก้าอี้รัฐมนตรีเรื่องมันมีอยู่เท่านี้ดังนั้นสถานการณ์จึงยังไม่จบนะครับจนกว่าจะไปสู่การปรับครม.แม้นายกรัฐมนตรีจะบอกว่ายังไม่คิดยังไม่ใช่เวลานี้แต่เชื่อขนมกินได้ครับว่าการปรับครม.จะเกิดขึ้นในไม่ช้า ดูท่าทีจากการให้สัมภาษณ์ของฝ่าย4กุมารยังคาดหวังนายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจอุ้มให้ได้อยู่ต่อตรงนี้ต้องเข้าใจความจริงนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐถ้าหาก3ป.ไม่รู้ไม่เห็นด้วยกันไม่มีทางมาถึงวันนี้ได้ แม้ช่วงเวลาที่ผ่านมาจะมีข่าวลือกระเซ็นกระสายเรื่องการขบเหลี่ยมกันระหว่างปอใหญ่พลเอกประวิตรกับปอเล็กพลเอกประยุทธ์แต่ถึงที่สุดคนกลุ่มนี้จะไม่มีทางแตกแยกกันเพราะการรวมศูนย์ความสัมพันธ์รวมศูนย์อำนาจหมายถึงสถานะทางการเมืองที่จะรักษาอำนาจเอาไว้ได้การคิดจะเปลี่ยนกรรมการบริหารเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจไม่ใช่เป็นเรื่องเพิ่งเกิดก่อนสถานการณ์โควิดระบาดผู้มีอำนาจในพรรคในรัฐบาลเดินสายเจรจาทาบทามนักบริหารนักการเงินนักการธนาคารเข้ามาทำหน้าที่ในทีมเศรษฐกิจกันแล้วไม่รู้จะเป็นเพราะฉลกปอปลามาแรงหรือเปล่านะครับ3ปอจึงไปทาบทามนักการธนาคารชื่อย่อปอปลาอย่างน้อย2คนแต่ณวันนั้นปอปลาทั้งสองคนยังไม่ตอบรับแต่เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนไม่แน่ว่าถึงวันนี้เมื่อมีความชัดเจนว่าทีมเศรษฐกิจ4กุมารต้องออกไปปอใดปอหนึ่งอาจจะตกลงใจแล้วก็ได้หรืออาจจะมีตัวเลือกอื่นๆซึ่งคนการเมืองกระซิบกระซาบกันมาระยะหนึ่งแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจชุดใหม่เรื่องนี้จึงไม่ได้ส่งผลกระทบแค่คุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์หรือคุณสุวิทย์เท่านั้นครับแต่โดนไล่ลงมาตั้งแต่ดร.สมคิดเลยทีเดียวถ้ารัฐบาลเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจยามนี้ก็เท่ากับรับสารภาพต่อประชาชนว่าการขับเคลื่อนงานด้านเศรษฐกิจการแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนที่ผ่านมาเป็นเรื่องไร้ผลงานไม่มีราคาก็เหตุการณ์ข้างหน้าที่จะไปเจอคือวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดที่เราเคยพบวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ไม่เคยเจอหนักเท่านี้ถ้าทีมเศรษฐกิจแน่จริงยังต้องทำงานต่อการเปลี่ยนแปลงจึงเท่ากับชี้ว่ารับมือสถานการณ์ไม่ไหวทั้งหมดจึงเป็นการเมืองเรื่องอำนาจสำหรับประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาตินับวันยิ่งห่างไกลสำหรับคนที่เคยเรียกร้องการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเมื่อ6ปีที่แล้วถึงวันนี้แบบนี้ผมว่าไม่ใช่แน่ๆนี่ไม่ใช่ New Normal นี่คือ Old Normal ทางการเมือง very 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 old normal เป็นวิถีการเมืองที่ย้อนหลังไปหลายสิบปีมีการยึดอำนาจคณะผู้เผด็จการสืบทอดอำนาจโดยการตั้งพรรคการเมืองแล้วก็เกิดความขัดแย้งทางอำนาจแย่งชิงผลประโยชน์ทางการเมืองปรากฏแก่สายตาประชาชนสำหรับพลเอกประวิตรและคณะถึงเวลาต้องร้องเพลงนี้
สิบล้อมาแล้วสองเท้าหลบหน่อยเฮาเกิดมาเป็นผู้น้อยบ่จอยเพราะมันเหนื่อยใจ
ส่วนดร.สมคิดและ4กุมารคงต้องเป็นผลงานเพลงของแสงสุรีรุ่งโรจน์ครับ
เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะบ้านเก่า ดินแดนที่เราเกิดมา
นี่คือความจริงทางการเมืองและเรื่องคงจะไม่จบลงไปง่ายๆเพราะผมเชื่อว่าถึงที่สุดฝ่ายที่ถูกเล่นงานก็คงพยายามจะพลิกเกมสู้แม้จะไม่มีประตูสู้ได้แต่อย่าลืมนะครับสำหรับดร.สมคิดและคณะนี่เป็นเหมือนรถไฟการเมืองเที่ยวสุดท้ายเจ็บนะเจ็บแน่แต่คงกำลังคิดว่าจะจบแบบไหนให้เจ็บน้อยที่สุดและพอจะเดินต่อได้ มีคนถามผมว่าถ้าปรับครม.แล้วจะต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเป็นพลเอกประวิตรด้วยไหมผมว่าไม่อะครับนายกรัฐมนตรียังเป็นพลเอกประยุทธ์นั่นแหละมาถึงวันนี้จะอยากหรือไม่อยากไม่ทราบนะครับแต่ผมคิดว่าพลเอกประวิตรเดินห่างจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมาแล้วแต่การขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพราะเป็นตัวจริงทนเสียงปี่กลองทนเสียงเรียกร้องของน้องๆในพรรคไม่ไหวคนไปเชียร์ไปป้อไปยอทุกวันเคลิ้มได้เหมือนกันนะครับมีกระแสข่าวเลยเถิดไปถึงขั้นว่าสสเพื่อไทยหลายสิบคนจะยกขบวนย้ายข้างมาเป็นกำลังหนุนในรัฐบาลวันนี้ผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ถ้ามองเข้าไปแม้ว่าจะมีกระแสข่าวความขัดแย้งมีแรงกระเพื่อมกันอยู่แต่ไม่น่าจะถึงขั้นยกขบวนไปอยู่กับรัฐบาลผมยังให้น้ำหนักเรื่องจุดยืนทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยและโดยส่วนตัวไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นได้แต่ถ้าเกิดหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามพลังประชารัฐไปจริงๆนี่ก็อีกโอ normal นะครับไม่ใช่โควิด -19 เรียกว่าโรคหาล้วนๆช่วงนี้โควิดยังไม่หมดบางคนอาจจะบอกว่าไม่ควรพูดเรื่องการเมือง จะให้ผมทำยังไงล่ะครับก็พรรคพลังประชารัฐเขาเล่นการเมืองกันอึกกระทึกครึกโครมขนาดนี้
เรื่องในพลังประชารัฐเนี่ยพี่ถ้าจะให้พูดเป็นวิชาการสักหน่อยเนี่ยเราจะเรียกมันว่าอะไรดีพี่
พูดยากครับ เอาหลักรัฐศาสตร์มาพูดก็ลำบาก จะเอาคณิตศาสตร์มาอธิบายยังไม่ได้เลยคุณ
ยังไงครับพี่
ก็เราเรียนกันมาตลอดว่า4ต้องมากกว่า3แต่เที่ยวนี้ชัดเจนเลยครับว่า3มิตรเนี่ยมากกว่า4กุมาร4ยังสู้3ไม่ได้เลย
แต่ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับพี่มันจะมีอะไรดีขึ้นบ้างไหมครับเศรษฐกิจหรือการแก้ปัญหาคอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้โหเรื่องทุจริตคอร์รัปชันต้องยกให้รัฐบาลนี้เขาจัดการปราบปรามเด็ดขาดเรียบร้อยประชาชนสบายใจได้ใครมีข้อมูลมีหลักฐานเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแฉมาเลยครับเปิดเผยมาเลยรัฐบาลนี้เขาจัดการเด็ดขาดสะสม
จัดการคนโกงอะเหรอพี่
จัดการคนแฉครับแหม่มโพธิ์ดำหมู่อามใครต่อใครที่แฉเรื่องทุจริตผมเห็นโดนจัดการมาแล้วหลายราย